สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากปฏิก,การเปิดบ้านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลทิดาชนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหมเราก็มาพร้อมกับข่าวที่ว่าคุณอิงเนี่ยลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักซึ่งแน่นอนนะคะคนก็ไปจับเชื่อมโยงกันแหละว,ว่าเอ๊เหมือนว่าข่าวนี้จะมาหลังจากที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณน,นะเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของคุณทักษิณแต่ว่า คุณทัดษินมีสติสตังยังอยู่ครบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือทักษินสิ้นแล้วชูมีผัวใหม่เดี๋ยวพูดคุยกันกันกบทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือหมูไม่กลัวน้ําร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูค่ะสวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับขออนุญาตนะรายการผมจากกันน้องแงนเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์นําไปเผยแพร่ได้เลยครับแล้วก็ต้องขอลาจอไปสักนิดหน่อย ใช้เวลานิดหน่อยผมจะขึ้นไปทางเหนือจะบอกตรงๆครับไปหาลูกหาทางขายที่ดินนี่หละครับที่ดินที่เชียงใหม่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะฮะใครที่สนใจนะครับจะสร้างบ้านเรือนหอเสื่งองจะจัดสัตว์เขาเรียกบ้านจัดสรรบ้านจัดสรรหรือบ้านคันรือหาดมีตังหนอยก็ไปซื้อช่วยช่วยหน่อยนะครับ <c oughs> <c oughs> ช่วยการุณานหน่อยครับไม่มีตังหมดจริงๆนะครับแล้วก็เนี่ยมาใช้ในฐานนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ผมกำลังจะคลิปวินิจวิเคราะห์เอินะถ้าขายยกแปลงไม่ได้ก็จะขายแบ่งเป็นล็อก <lean. S 2> <ม>ๆล็อกละไล่ไล่สองไล่ไล่ห้าสิบบาร้อยบาก็ว่าไปานะฮะช่วยกันหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนปุ๋ย,ยหมูตาเอ้ยปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนติดต่อกันมาได้นะครับรวมทั้งใครจะพิมพ์จะติ๊ก,กงติกกก๊กเกอร์นะครับเรียกว่าอ้าวเราร่วมกันสร้างร กั้นชาแดนไทยเขมรเพราะว่าตอนนี้ม uh ัน huh. ห of uh ่วยแตกเยอะแยะแล้ว huh. รัฐบาลเริ่มเริ่มเร่มเปล้วนะครับเอาเป็นว่าพิมพ์สติกเกอร์ได้ครับสติกเกอร์นะครับพิมพ์ติดหน้ารถหน้าบ้านหน้าประตูห้องออฟฟิศอะไรเขาว่ามานะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ติดต่อที่เบอร์0819116 6 5นกน้องแอนว่าไง โอ้โหเห็นหัวข้อแล้วก็ตอนแรกก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะคะพี่หมูสิ้นแล้วคือหมายถึงว่าตายแล้วเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ตายก็คือหมดสิ้นแล้วอะไรแบบนี้หมดสิ้นแล้วซึ่งความหวังแนวๆแบบนั้นหรือเปล่าคะคงแบบตอนแรกก็ยังยังยังสติแตกเฉยตอนแรกสติแตกมาเักคนงคนอินดู ช่วงภาวะอันนี้เรื่องสุขภาพก็มันมันมันผ่านผ่านนะให้ทําให้ร่างกายสุดสมได้นะคนคิดมากเครียดเนี่ยนอนไม่หลับคะอะไรต่างๆในี่ทีนี้ลูกข่าวกับลูกข่าวอะไรต่างคนไปเยี่ยมก็มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา<อ>นะแลนะอยู่ที่นู่นก็อย่างบ่าคนขาดอิสรภาพเนี่ยนะเคยใหญ่เคยโตเคยอ๋อจะถึงแม่ ท่านจะนอนอยู่ในคุกในตารางก็ไม่ได้ไปเกลือดกลั่วกับพวกกลุ่มผู้ต้องขังที่มีคดีอุกจักรันอยู่หลับนอนสบายเอาละอ,อย่าไปตำหนิตีสินเลยก็อยู่ในสมฐานะละนะเอาเอาเป็นว่าไม่ได้นอนห้องพัดลมอ,ะอ่ะบอกเข้าใจนะแต่สิ่งหนึ่งที่เข้าให้พี่น้องได้รู้ที่ทักษินท่านท่าน เครียดมากคือเขาเรียกอะไรน้องไงเขาว่าเลยความเครียดไปโกรธเก้ามีวิตกกังวลโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้เหรอแบบหลายอย่างคือคล้ายๆระบายตะโกนดังๆเหมือน้าไปยืนคลั่งเหรอเออคลั่งคล้ายๆคลั่งอย่างเงี้ยสติแตกก็ก็เกินเลยกว่าตรงนั้นเวลานี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยเคยไปช่วยราชการอยู่ในคุกอยู่สองสามรอบเลยได้ดูจากมาคุ้นกับผู้คุม พออ,พอออะไรบพออได้รับรองอธิบดีที่เขาเ,าเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าคนที่ดูแลใกล้ชิดทักษิณในคุกเนี่ยบอกโอทักษิณเขาได้ทราบข่าวว่าแมวที่เลี้ยงอ่ะ แมวแมวแมวเออแมวที่แมวพันเพลเซียวสาสร้างโครงสร้างอะไรอยู่ราคาเอาสร้อยเพชรระแวนวะเวนตาเคยเห็นกเขาประกวดแมวไหมล่ะโอ้ยเครื่องประดับเพชรพลอยอะไรจัดนั๊กจั่งเต็มน่าแน่แต่งองค์ทรงเครื่องรูของรถเข็นเชือกดูงอย่างเงี้ยใช่ข้อมือคอมไรข้อมือข้อเท้าแหวนเหมือนทุ่มทักษิณก็รักแมวตัวนี้มากสุดท้ายแมว ก็เขาเขาคิดว่าคือสนิทสนมงจนจนคนเขาเข้าใจไปเลยว่าหอคุณทักษิณรักแมวตัวนี้ผิดปกติมันเป็นชู้กันรึเปล่าคือคือคุณพูดไปสำนองนั้นน่ะนะกลายเป็นว่าเวลานี้พอทักษิณเข้าไปอยู่ในคุกไม่มีใครดูแลเอาใจใส่แมวต้องหาปลาทูพาย่างทั้งนั้งเมื่อก่อนกินในเลสปลาไซมอน โอ้เอ้าก็เหมือนจะมีเอาไปฝากคนอื่นให้ช่วยเลี้ยงอยู่มันก็ไม่ได้เลี้ยงก็เขาก็อยากจะรับไปเลี้ยงเป็นภาระนั่นแหละแต่บางเอินมันมีพวกง่ายพวกที่มาลุมเร้าก็คือแมวเขาพันสวยงามพันสวยมีคนจ้องมาไลยตาเยอะหลายคนก็อยากจะเอาไปเลี้ยงดูใช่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 อยากจะเป็นเจ้ากี่เจ้าของ เวลานี้ก็คือจะรับไปแบบเป็นเจ้าของเลยไม่ฝากเลี้ยงอย่างเงี้ยไม่ฝากเลี้ยงเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งหนูทั้งหมาตั้งแมวด้วยกันเลยจับจ้องตาเป็นมันน่ะสุดท้ายแมวตัวสวยตัวนี้ผิวขาวลองจองหน้ากอดหน้าฟัดหน้าเวียงนะเต้านมก็โตสวยโอ้ตัวเล็กเมนกบพันเพอร์เซียมีผัวใหม่ไปแล้วน้องแอน มีเจ้าของใช่ไหมก็เขาภาษาชาวบ้านก็เรียกแม่ตัวนี้มีผัวใหม่แต่แมวนี่มันเป็นสัญาาิทยาณธรรมชาติของเขานะอเออเขาจะท้องบ่อยใช่ไหมท้องระยะไม่ใช่ว่าก้าเดือนแปดเดือนคลอดเกิดเทียไม่ใช่นะก็ได้ประสมพันธุ์กันพอเป็นสัตว์ปุ๊บเนี่ยเขาก็เกิดลูกเกิดลูกออกมาแม่ตัวนี้ มีสองผัว <O> ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นแมวก็สามารถที่จะมีพ่อพันได้ไม่บางทีข้ามสายพันธุ์ข้ามสายพัน,พนข้ามสายพันธุเคยเห็นไหมมา้าลาเนี่ย <S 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 ลาเนี่ย uh uh. ลากับมาผสมพันธุ์กันกลายเป็นล่อต uh uh. ัวล่อเป็นเข้าใจไหม uh huh uh. อันนี้ข้ามสายพันธุ์ก็มีนะ oh. เดี๋ยวหนูบ้างเดี๋ยวอะไรม้โอ้เลอะเทอะ แต่แต่ความสวยลังชังนี่มันก็มีพ่อก,ก็ก็ถือว่าทักษินไม่ได้เลี้ยงแมวก็เลยคล้ายๆแมวจรจัดอะอไปคุยเคลียขยะอะไรต่างๆเพราะมันผิวพรรณสวยเดี๋ยวก็โดนฟัด<อ>เลยเลยมีผัวใหม่เลยมีเจ้าของใหม่หรือมีผัวใหม่ดีมันมีผัวใหม่เพราะมันมันไปค้างเลยมันมีไอ้ผัวตัวนี้มาไอ้มันก็มาคอย ปกป้องคุ้มครองอยู่อ่ะแต่เราใช้คําว่าเจ้าของใหม่ก็ได้ไหมคะหรือยังไงก็แน่จะได้ก็น่าท้แน่ก็ไน่จะได,ะได้แต่ว่าเจ้าของนี่มันมันมันหมายถึงว่าเป็นคนคอยป้อนอาหารแต่ว่าไอาน้นี่แม่ตัวนี้มันมีเจ้าของก็จริงแต่ว่าบรรดาเจ้าของเขาเนี่ยมันมีพวกแมวตัวผู้ที่มันหื่นอ่ะอพอเห็นแมวตัวใหม่ๆหม่แปลกปลอมกูสร้างอิทธิพลกูนี่หัวหน้าฝูงจาฝูง แล้วก็แม่ไอแม่นี่มันข้ามาก็ต้องเห็นไหมมีสัญชาติญาณานใมการที่เอ้ยกูจะอยู่ไปใต้ลล่มเงาใครที่จะให้มันอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีคนคุ้มครองเป็นธรรมชาติของทั้งสัตว์และมนุษย์ทั้งสัตว์เลยงั้นสรุปว่าแค่มีผัวใหม่แต่ไม่ได้เปลี่ยนเจ้าของใหม่ใช่ไหมเจ้าของใหม่ก็เปลี่ยนเพราะว่า ไอ้คนนี่มา,มาเหมือนกับคนใจบุญแย่ๆที่เคยเอาไปเอาไปจากหมวจรจัดแมวจรจัดให้อาหารกินพอเห็นแม่ตัวนี้สวยเออเอาไปเก็บไปไอส้สัตว์เซสัตว์แพทย์ดูสิทธยารักษาล้างตัวอะไรเลยโอ้ว้มันงามมีราสีมาเอาไปเลี้ยงเป็นที่โปรดปรานของเจ้าของท<อ>ีนี้ไอแมวเนี่มันไม่ยดนนอนกับเจ้าของทุกวันเนี่ยใช่ไหมนะมันก็ต้องอยู่ในคอกในกรงอะ ใช่ไหมมันก็ไปเลยอยู่กับจ่าฝูงแมวมั่งใช่ไหมเดี๋ยวนี้หน um ูหนูไอตัวหนูอ่ะหนูที่มาอยู่ในบ้านเนี่ยไม่กล้าเข้าเข้าใกล้เพราะมันมีหัวหน้าจ่าฝูงแมวน่ะอ้าเหรอฮะคอยตะปบเเมวแมวอะไรเงี้ย ตะปบกนี่ขนาดหนูตัวใหญ่ยังกลัวเลยกลัวกัวหนูในตลาดสดไปดูตัวตัวลุกลุหมูอ่ะตัวเคยเห็นไหมน้องหนูบางตัวหน้าตุกน่ากลัวและมันมีหนูบางพันธ์นะที่เข้ามาเลี้ยงนะที่มาจากต่างประเทศอะไรตัวใหญ่ใหญ่เลยตัวก็แบบหมูขี้ผ้าตัวขนาดนั้นอ่ะจริงๆไม่ไม่พูดเล่นนะหมูหมูหนูเนี่ย ตัวใหญ่ๆมีนะอทีนี้พอรู้ข่าวถึงทักษิณก็แกรักแกหวงแกลงหลงไหลแกได้แกไม่เป็นอะไรแกหมดอะไรตายอยากโอ้บ้างทีพิตนี้กูจบสิ้นแล้วว่่ฮะมันพอกูติดคุกในี่ชตากรรมเริ่มต้นอย่าร้างกับเมียคือคุณหญิงอ้อเห็นไหมอย่าร้างกันเป็นเรื่องปเป็นราวพอเสร็จปุ๊บก็ไปกินแอปงแอปเปิลไปกินนาำงูล,ลินจีใช่ไหมเพื่อกายกลุ่ม อมีนานอะไรนะแล้วก็มีคนในเครื่องแบบคนในเครื่องแบบบ้างอะไรบ้างเจฟรูปหนุ่มรอพูดนายคาสโนวา <c oughs> ใช่ไหมพอะนั่นแดดปุ๊บวันนี้วันดีคืนดีลูกทิ้งอ่ะหรือทิ้งลูกก็ไม่รู้นะอ้อวเหรอฮะอก็โอ้ยิงอ่ะเราออกจากไหนหัวน,หน้าพักอ่ะ เขาอาจจะปรึกษากันแล้วไหมเนี่ยพ่อเนี่ยสองวันก่อนเนี่ยที่คุณอิงกับคุณเอมเข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณแล้วก็ออกมาบอกเนี่ยว่าเครียดนอนไม่ลับ<ผ>อะไรอย่างนี้คุณมบอกพี่ว่าคุยเรื่องนี้กับทักษิณทั้งสองคนลูกเนี่ยลูกสองคนเนี่ยคุยกับพ่อไม่รู้เรื่องเอพ่อไม่มีพ่อไม่มีสติตตัางจะฟังในเรื่องอย่างนี้เพราะกังวลเรื่องแมวไปมีผัวใหม่ี่แหละโอ้ นี่เลยไปจัดการอะไรก็ไปกันเอง oh. ว่างอย่างนั้นเลย oh. เขาคิดดู oh. เขาจับความได้เจ็ดนาทีในการเกาะกลงหรือพูดคุยกันเจ็ดนาทีเจ็ด mm. นาทีซึ่งสั้นมากมองว่าน่าจะคุยไปจกบ้ากกันเองไป,ไ,ป,ไ,ปไม่เู้แล้ oh. อมีเรื่องปวดอยู่ในคุกมันจะมีเรื่องปวดหัวอะไร oh. ใจ่ไหม oh. ใครเขาก็ช่างเอาเรื่องแมวไปบอกคุณทักษิณทั้งที่ก็รู้อยู่ว่ารักผู้คุมอะผู้คุมมาบอกให้ฟังเล่าให้ฟังท่านครับเวลานี้แมวของท่านเนี่ยเป็นอย่างเงคือคือถึงไม่รู้ยังไงกันเลยทักษิณนี่เขามีเขาอย่าลืมว่าเขาเจ้าพ่อไอไอระบบ จมมือถือมาก่อนนะ,ะเรื่องสระคมนา,าคมเนี่ยไมย่นะตั้งแต่แฟกลิงพลโฟนลิงอะไรแต่ไหก่อนโบราณมือหนึ่งของระดับเอเชียนะใช่ไหมน้องแอน<ะ>เป็นอย่างนี้แล้วพอแครู้แกคุ้มทั้งแกโอว,วีนแกนมันมันโอ้ยดิบาน่ะใช่ไหม กูประคบประงมนี่มึงรอกูไม่ได้หรือไม่กี่ไม่กี่เดือนสองสาเดือนนี่กูก็ได้ออกไปแล้วอ้เสี่อแมวบอกอ้กูรอได้ไง่อยไม่มีใครเอากูไปปลูกข้าวกินเองไงเออกูไปปลูกข้าวกินเองอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมก็แล้วที่ฝากเลี้ยงไว้ก็ให้เขาช่วยดูแลหน่อยไม่ได้หรือยังไงอ่ะเจ้าของแมวเดิมก็มันมีปัญหาเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมแย่งกันอยู่แยกกันไปก็ถึงว่าเวลาดเนี่ย ใช่ไหมก่อนที่จะไม่มีผัวใหม่ก็มีชู้ก่อนใช่ไหมอะไรต่างๆ่างเเนี่ยมันเนี่แหละเกิดขึ้นทักษินเลยสติแตกเลยครับเองไปจัดการเอาเองเรื่องในพักพ่อไม่พ่อเมาแล้วอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดมันมันทําให้เห็นว่าถึงคุณจะมีหมื่นล้านแสนล้านอะไรก็แล้วแต่วันหนึ่งมันหมดสิ้นเนี่ยอืมันสิ้นแล้วเนี่ยคนเรามันสิ้นแล้วเนี่ยมันต้อง รักษาใจรักษาใจเรื่องนี้สำคัญมากแลยรักษายากเพราะว่าชูมีผัวใหม่แต่ถ้าอยากจะรักษาดินเนี่ยถ้าดินเปรี้ยวดินเค็มดินมีปัญหาต่างๆเนี่ยปยุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนช่วยได้นะคะไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันคะ่ะพี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยดินดีพืชโตเร็วต้นสมบูรณ์ใบเขียวสวยผลไม้ติดลูกเยอะลูกใหญ่ผิวสวยรสชาติอร่อยอ้อยลำใหญ่มันหัวโตน้ำยางเยอะเปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่เม็ดสวยน้ำหนักดีขายได้ราคาป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อราลดค่าปุ๋ยเคมีสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนี่เป็นปุ๋ย อินซีนะคะได้รับใบรับรองจากกรมว,วิชาการเกษตรเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพและชื่อเสียงที่สั่งสมมานะคะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนและตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆราคาเข้าถึงง่ายๆ8888888 88บาทนะคะแถมเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชให้ด้วย12ง 2องละ50บาทรวมมูลค่าเฉพาะของแถมนี่500บาทนะคะเพราะฉะนั้นคุ้มขนาดนี้ไม่โทรไม่ได้แล้วโทรไปได้เลยที่0819 1 1 6 6ห5นะคะแล้วก็ใครที่ต้องการจะบอกเนี่ยบอกตรงที่ผมจะราจอไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็คือไปขายที่ดินครับที่เชียงใหม่ก็คิดว่าถ้ามันขายยกแปลงไม่ได้ก็จะแบ่งแบ่งขาย นะอ้าสิบบาร้อยวาแปดสิบาหนึ่งไร่หรือสองไร่ก็ว่าไปนั้นนะตามที่แบบอยากอยากจะมาสร้างบ้านหรือปลูกบ้านหรือใดๆตามงบประมาณก็ไปซื้อที่ดินตั้งยกแปลงก็นะสร้างหมู่บ้านจัดสรรหรือจะสร้างคาลือหาดอยู่นะท่านที่มีญาติทางด้าวเท้าทางแดนก็แนะนำกันมาซื้อได้นะไม่ต้องห่วงที่ดินสวยใกล้สนามบิน ไ<น>ใกล้ห้างสปปรพสินค้าใกล้ห้างสัพสินค้าใครงพยาบาลน,นะครับแล้ที่สำคัญน,น้ำไ่ท่วมเพราะต่อไปกรุงเทพกรุงเทพอ,อปังโตปังใต้น้ำท่มออวมหมดละนะ <ใช S 2> รีบๆจับจองกันนะสิ้นปีนี้ช่วงพิจิการตั้งแตุ่่งนี้ไปไเนี่ยผมก็จะอยู่ที่เชียงใหม่ติดต่อกันมาได้นะครับที่ศูนย์1ป6หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหห้าห้าและใครที่ต้องการจะ,จะพิมพ์สติ๊กเกอร์เราไม่เอาคนนั้นเราไม่ชอบคนนี้เราจะสร้างด้วยตามโครงการที่ น้องเจ้าฟ้าเจ้าเบนดินเส้นนะออกเรียกออกแรงบอกว่าเ,ออเราสร้างรั้วกันระหว่างไทยเขมรพิมพ์สติ๊กเกอร์ได้ครับพิมพ์ได้พิมพ์สวยแผ่นนี้ก็พิมพ์ได้ครับเรากระเดงเราช่วยกันเนี่ยช่วยกันก็ไม่มีอะไรครับพวกเราเนี่ยครับในพีทีวีขาดน้ําคาดไฟขาน้ำมันน้องๆนะครับการุณาหน่อยครับศูนย1แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกหว่ามาเ้องแกมสรุปเนี่ย เรื่องนี้คุณทักษิณเขาไม่ได้ให้คําปรึกษานะคะเรื่องที่คุณอิงก็ไอ้ปรึกษาก็คือว่าปรึกว่ามีอะเอาเป็นว่าพ่อลูกกันก็มีอะแต่คิดดูเจ็ดนาทีในการพูดคุยในที่ลูกกรงเรือนจําเนี่ยเจ็ดนาทีอ่ะเก็บวีนแตกอยู่คือสาระเอาเป็นความมันว่าไปตัดสินใจเองแล้วก็สิ่งสําคัญกว่าตรงนั้นก็คือว่าทักษิณ รู้แตกตากรรม,อมเอาเป็นวเอาอย่างนี้แล้วกันสุริยะสองร้อยที่คุณว่าที่นั่งอ่ะนะสอสอเนี่ยคนละโต้ไหม <c oughs> คนละโต้ไหม <c oughs> ผมว่าไม่ถึงร้อยอ่ะคุณสองร้อยผมว่าไม่ถึงร้อยอ่ะคนละโต้ไหม,อมเอาคนละโตะดีกว่าเอาอย่างเงี้ยคุณไม่ถึงร้อยก็มีความเป็นไปได้สงูงนะทักษิณนเขารู้ว่าเพราะหนึ่งองค์อิงถาถอมาหนึ่งเดี๋ยวเขารู้แน่ ว่าคดีที่ที่เรื่องจริยธรรมของอิงเนี่ยที่ต้องพ้นเก้าไปมันจะวัวพันไปเซ็นรับรองให้คนนั่นลงสมัครคนนี้ลงสมัครผู้แทนราษฎรอล้วเดี๋ยวมีปัญหาทั้แตล้วแล้วก็ไม่ทางานอ่ะคือตอแหลว้ตลอดชีวิตแหละเด็กคนเนี้ยใช่ไหมขนาดนั้นเลยเหรอออก็เมรน่ะเราเป็นือในกันเอะอคือ เออก็เป็นเป็นคลิปที่เอามารีลันได้ตลอดนะ,ะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศร<น>ีเปนพร้อมกันคน,คนก็บอกตอแหลเห็นไหมที่เขาว่ากัน่นมันอย่างเงี้ยมันมทาให้ทักษิณก็แล้วก็ตอนหลังๆอิงเขาอยู่บ้านอยู่กับแม่หลายวันอยู่กันก็ได้ซึมซับเรื่อง,องอความอะไรต่างๆความอ่อนโยนรู้สึกสํานึกคิดอะไรต่างๆเนี้ยมันทํานําพาไปสู่การตัดสินใจอย่างนี้ก็ทักษิณดูแล้ว เอ้ยนั่นแหละเอาสุริยะมาเป็นแคนดะิเดตนายกรัฐ่นตีดีกว่าเพราะสุริยะจะได้ออกตัง <het> เอ๊แต่ว่าตำแหน่งเขาตอนนี้คือผอ o. เลือกตั้งเพื่อไทยถูกไหมคะใช่แต่เขาจะได้เป็นแคนดิเดตเลยเหรอพี่นมาได้ก็ก็ถือว่าตอนนี้ต้องเอาไอ้นิม้มลูกชายพี่สมพงศ์ขึ้นเป็นหัวหน้าชิกก็ไอ้นิ้มก็เหนื่อยนะเพราะพี่สมพงศ์เวลาออกเอาเงินจากไหนมันจะไม่ได้จากพ่อเป็นก้อนเงกรรมา ก็ต้องมีในทุนในทุนไฟฟ้าเป็นในทุนทงแต่น uh ี่ในทุนมันก็เจาะเจาะช่วยสนับสนุนไม่ใช่ให้เป็นก้อนทั้งพักจังหวัดนี้ของนักแอนมีแววที่ชนะเอาไปช่วยช่วยเป็นจังหวัดจังหวัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มใช่ไม่ใช่ช่วยทั้งมุ้งเข้าใจไหมในทุนมันก็ใชาดเดี๋ยวนในทุนนะพวก การก่อสร้างรถไฟอะไรต่างๆรถไฟพลังงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะแล้พวกกลุ่มของจิงรุงเรืองกิจก็ก็ทักษิณนก็หมายมม่นันเนื้อต้องเอาล็อกตัวพูดได้ไๆล็อกคอให้สุริยะอย่าหนีเพราะสุริยะต้องไปกับสมศักดิ์เอาไปว่าสมศักดิ์เนี่ยไปแง่แง่เอาไปว่าไปแล้วยังไปอีกหลายคนนะได้เหรอฮะอันนั้อันมันไม่มีมันใครไม่รักษาคำพูดอ่ะ ไอเรื่องนั้นนี่ก็อดีตบันหน้าพรรคก็ยังโกหกตอแหลกับประชาชนเลยไม่เห็นรักษาคาพูดบอกไม่เอาหนูจะไม่ไปร่วมกับไอ้พวกรลัสตาบารขหัวมัานสุดท้ายมาจูบปากกอดคอกันเห็นไหมเสียสัตว์เพื่อซากัน่ะมันเป็นอย่างงี้เพราะพวกนี้ออกไปออกออกอยู่แล้วน้องเอนแล้วยังออกอีกเยอะแล้วไปตั้งพรรคด้วยบางคนนั่ที่คิดว่านะไม่ได้ทำเสร็จหรือไม่เสร็จแต่ว่าถ้ามันไม่ไปตั้งเขาไว้อำนาจในการต่อรองโอ้โหใช่ไหม ไอที่คิดว่าแบบน่าจะออกเพื่อหยุดเลือดก็พี่ก็พี่ถึงบอกว่าเอาไหมน่ะคนละโต๊ะคนละโต๊ะกินข้าวคนละโต๊ะเอาไหมน่ะผมให้ไปถึงร้อยคนน่ะของคุณเพราะั้นที่สําคัญคือว่าคนที่เป็นก็เรียกว่าจิตวิญญาณใช่ไหมก็สติแตกข้อสิ้นหมดแล้วหมดอะไรตายยานอนแผ่อ้าซะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดสติปัญญาในการคิดปล่อย คิดร่าิร่าปล่อยอายุก็มากแล้วและที่สำคัญก็คือว่าชู้ไปมีผัวใหม่เนี่ยที่เจ็บปวดรวดรา้าวชู้ไปมีผัวใหม่ที่ทําให้ทักษิณต้องสติแตกหรือว่าสิ้นแล้วหมดอะไรตายอยากหมดแล้วอยากเป็นอยากตายอยากไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้เนะี่ยเพราะว่าชู้มีผัวใหม่ แต่ปุ๋ยหมูไม่โกน้ําร้อนนี่ไม่ทําให้พี่น้องชาวเกษตรกร,ร,กรสิ้นเนื้อประดาตัวอย่างแน่นอนนะคะติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่0819116655นะคะโปรโมชั่นก็ดีๆใครยังไม่เคยลอง888นี่เหมาะสมมากสําหรับได้ลิ้มลองกันจะใช้คําว่าลิ้มลองก็ไม่ได้ไม่ได้เชียชิมนะฮะแต่ได้ลองกันเออลองไม่ใช้ลองไปใช้นะคะฝากด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเชียงใหม่นะอยู่เชียงใหม่ายวันก็ก็ ติดต่อแล้วพบเจอกันหน้าไปดูที่ดูทางเผื่อใครมีความคิดว่าทําอะไรนะครับแล้วใครต้องการจะพิมพ์สติกกง้งสติกเกอร์แผ่นเดียวเราก็พิมพ์ได้ครับแผ่นเดียวแตะก็พิมพ์ได้ไม่ต้องว่าติดหน้ารถติดกระจกรถอะไรแล้วก็ว่าไปนะฮะสวยเอาเปา็นว่าดีฝีม,มือนเนียบนะครับพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์แบบเครื่องจกักรโบราณนะพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ,บแบบเครื่องเครื่องจักรสมัยใหม่หนะครับดีครับเอาเปา็นว่า สนใจนะครับที่ดินก็อยู่เชียงใหม่ใกล้สนามบินไม่กี่นาทีนะข้างๆรอบข้างก็เดี๋ยวนี้เริ่มมีหมู่บ้านขึ้นเยอะแล้วก็บรรยากาศดีบิววิวเห็นดอยสุเทพใกล้ๆก็มีศูนย์การค้ามีโรงพยาบาลพยาบาลถนนหนทางใหญ่โตนะครับช่วยสนับสนุนน,นะครับที่0 <5 S 2> 8 5 5 1 9 <5. S 2> <5. S> 1 1 6 6ห5ึค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอพระคุณคุณพรศักดิ์ศิลมุนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ